สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในวันนี้นะครับว่ามีสาระและน่าฟังกันบ้างนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานว่าสโมสรแมนยูนั้นได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับซึ่งในถ้อยคำการแถลงเนี่ยเขาระบุว่า นับตั้งแต่ที่มีการกล่าวหากันครั้งแรกในเดือนมิถุนายนแอนโทนีก็ได้ให้ความร่วมมือกับการสืบสวนสอบสวนของตำรวจทั้งในบราซิลแล้วก็ในสหราชอาณาจักร และเขานั้นก็ยังคงทำเช่นนั้นต่อไปเรื่อยๆ ในฐานะนายจ้างของแอนโทนีสโมสรแมนยูนั้นได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะกลับมาฝึกซ้อมที่แคนนิงตันอีกครั้งและพร้อมสำหรับการลงสนามในขณะที่การสืบสวนสอบสวนของตำรวจนั้นก็จะยังคงดำเนินต่อไปโดยสิ่งนี้จะถูกเก็บไว้ภายใต้การพิจารณาเพื่อรอการพัฒนาเพิ่มเติมในกรณีนี้ ในฐานะสโมสรแมนยูเราขอประณามการกระทำรุนแรงและการละเมิด เราตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้ และรับทราบถึงผลกระทบที่ข้อกล่าวหาเหล่านี้มีต่อผู้รอดชีวิตจากการละเมิดนะครับอันนี้ก็เป็นถ้อยคำนะครับที่สโมสรแมนยูนั้นได้ออกมาแถลงการนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแอนโทนีนะครับก็มีแนวโน้มแล้วล่ะมีแนวโน้มว่าอาจจะเรียบร้อยแล้วคดีเขาเนี่ยอาจจะมีความผิดจริงนะครับทีนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าทางแอนโทนีเนี่ยจะเอาคืนกับอดีตแฟนสาวทั้ง3คนนั้นยังไงนะฮะอ่ะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับดีแล้วเว้ยที่กลับมานะครับเพราะว่าตอนนี้นะ ปีกขวาที่มันเหลือเนี่ยมันก็ยังฝากผีฝากไข้ไม่ได้นะครับมันไม่เหมือนของเดอะหมุนแล้วนะถ้าแอนโทนีกลับมาเนี่ยผมคิดว่า ทรงบอลแผนทำทีมของเทนฮากเนี่ยก็อาจจะกลับมาเข้าร่องเข้ารอยอยู่นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในต่อไปนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของไซมอนสโตนนะครับที่ได้ออกมารายงานว่า martinez จะต้องพักยาวออกไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บตรงที่เดิมและอาจจะใช้เวลาในการพัก 2-3 เดือนส่วนทางเซอร์กิโอ เรกิลอนก็เหมือนกันนะครับตอนนี้นะทางไซมอนสโตนเขาบอกว่าเรกิลอนเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูในวันเสาร์นี้ที่จะพบกับคริสตัลพาเลซเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บและเรกิลอนเนี่ยอาจจะพัก 1-3 สัปดาห์นะครับโอ้ยมีแต่คนเจ็บๆนะครับเจ็บได้เจ็บดีนักเตะปีศาจแดงซีซั่นนี้นะครับเจ็บจนจะสร้างทีมได้1ทีมแล้วตอนนี้ทุกคนมันเจ็บเกินไปแล้วนะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Sky Sport นะครับที่ออกมารายงานว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่ยังคงอยู่ใน list รายชื่อของฟูแล่มซึ่งหากว่า ทางสโมสรฟูแล่มนั้นปล่อยตัวเจ้าปาริยาออกจากทีมได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวไม่ก็ซัมเมอร์หน้านี้ทางสโมสรฟูแล่มก็อาจจะดำเนินการเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับสกอตแม็กโทมิเนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้นะครับ ซึ่งนะครับสกอตแม็กโทมิเนกับฟูแล่มเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกันนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะแต่ว่าทางฟูแล่มเนี่ยยื่นข้อเสนอมาแค่20ล้านปอนด์มั้งตอนนั้นนะแล้วข้อเสนอของฟูแล่มก็โดนปฏิเสธไปนะครับเพราะว่าสโมสรแมนยูนั้นต้องการขายสกอตแม็กโทมิเนในราคา 40-45 ล้านปอนด์นะครับและด้วยเหตุนี้นะครับก็เลยทำให้แม็กทอมเนี่ยยังอยู่กับแมนยูต่อไปนะครับเพราะว่าขายไม่ออกไงราคามันสูงเกินไปไม่มีใครกล้าซื้อนะครับและนอกจากสโมสรฟูแล่มแล้วเนี่ยก็ยังมีหลายสโมสรนะที่ให้ความสนใจแม็กโทมิเนนะครับไม่ว่าจะเป็น เวสต์แฮม นิวคาสเซิลบาเยิร์นมิวนิกนะครับอินเตอร์มิลานนะครับก็สนใจแม็กทอมเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูนะในช่วงตลาดหน้าหนาวเนี่ยทางสโมสรแมนยูนั้นจะจัดการปัญหาแม็กทอมยังไงนะครับเพราะว่าการมาของอัมราบัตเนี่ยก็เหมือนจะตอบโจทย์เทนฮากแล้วก็ตอบโจทย์เหล่าสาวกปีศาจแดงมากๆเลยนะครับในช่วงเวลานี้นะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของลอรี่วิดเวลผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกได้ออกมารายงานว่า eriktenhak ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะเนื่องจากเขาถือว่าอาการบาดเจ็บเหล่านี้เป็นความลับทางการแพทย์และมีเพียงผู้เล่นเท่านั้นที่สามารถแจ้งปัญหาของเขาได้โดยเทนฮากนั้นไม่อยากให้คู่แข่งหรือคู่ต่อสู้นั้นรับรู้ถึงข้อมูลชุดนี้เพราะกลัวว่าคู่แข่งนั้นจะจงใจเล่นอย่างหยาบคายในระหว่างการแข่งขันนะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าถ้าคู่แข่งรู้ว่านักเตะตัวหลักของเราเจ็บเนี่ยเขาก็จะโจมตีในจุดนั้นๆใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นนัดล่าสุดเนี่ยที่แมนยูแข่งกับคริสตัลพาเลซใช่ปะในถ้วยคาราบาวคัพใช่ไหมครับ เขาจะโจมตีตรงฮานิบาลเมบบี้ทุกคนเห็นไหม ในนัดนั้นนะแล้วก็มันจะมีคะแนนออกมานะครับโดยผู้เล่นของแมนยูเนี่ยทุกคนได้คะแนน7ขึ้นไปเลยนะครับ 7.1 7.2 ขึ้นไปเลยยกเว้นฮันนิบาลนะครับได้คะแนนประมาณ 5.6 มั้งไม่ก็ 6.5 เนี่ยแหละครับผมจำไม่ผิดนะมันก็เป็นอะไรที่เห็นได้ชัดอยู่นะครับว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลหรือข้อมูลชุดนี้รั่วไหลออกไปหรือว่าคู่แข่งรับรู้เนี่ยแน่นอนมันก็อาจจะเป็นจุดที่เขาโจมตีเราได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhak นะครับที่มีนักข่าวไปถามในแถลงการณ์ของเขานะครับโดยนักข่าวถามว่าการพัฒนาผู้เล่นอายุน้อยเนี่ยเทนฮากคิดเห็นอย่างไรนะครับซึ่งเทนฮากนั้นก็ตอบกลับมานะครับว่า เป็นเรื่องที่ดีสำหรับสโมสรที่จะพัฒนานักเตะรุ่นเยาวชน และจะนำพวกเขาไปสู่ระดับมืออาชีพสิ่งนี้สามารถช่วยได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากยกตัวอย่างเช่นนักเตะมีอาการบาดเจ็บหรือว่านักเตะนั้นกำลังฟอร์มตก ผมชอบทำงานกับนักเตะอายุน้อยนะเพราะพวกเขานั้นค่อนข้างที่จะเชื่อฟัง แต่สิ่งสำคัญแล้วเนี่ยพวกเขานั้นต้องมีความคิดที่ถูกต้อง แล้วก็ต้องโชว์ผลงานในระดับสูงๆทุกครั้งในการฝึกซ้อมรวมถึงการแข่งขัน พวกเขาถึงจะสามารถพัฒนามาเป็นนักเตะมืออาชีพได้นะครับ อันนี้ก็เป็นถ้อยคำของเทนฮากนะครับที่ได้ตอบกับนักข่าวนะในแถลงการณ์ของเขานะครับ โดยปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับนักเตะอายุน้อยๆใช่ไหมรุ่นเยาวชนนั้นก็กำลังขึ้นมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นคอบบี้ไมนู garnacho นะครับฟาโกนโดเปลิสตีนะครับแล้วก็ฮันนาบาลเมบรีใช่ไหมฮะแล้วก็แดนกอนะโอ้มีหลายคนนะครับที่เทนฮากกำลังจะพยายามดันขึ้นมานะครับและผมมีความเชื่อว่าเทนฮากเนี่ยเขาอาจจะสานต่อปรัชญาของเซอร์อเล็กซ์ ฟูกูสันก็ได้นะครับเพราะว่าทางเซอร์อเล็กซ์ ฟูกูสันเนี่ยแกก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับอะคาเดมี่และก็มักจะพัฒนานักเตะของอะคาเดมี่เนี่ยขึ้นมาเป็นนักเตะชุดใหญ่ของแมนยูนะแล้วก็ประสบความสำเร็จมามากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นเดวิดแบ็คแฮมใช่ไหมฮะแล้วก็นักเตะอื่นๆอีกหลายคนนะครับอ่ะก็ต้องรอดูนะครับว่าเทนฮากเนี่ยจะให้โอกาสนักเตะรุ่นเยาวชนนะครับในซีซั่นนี้มากี่คนนะครับแล้วก็จะติดทีมชุดใหญ่เนี่ยมากน้อยเพียงใดนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของจาดอน sancho นะครับที่ตามรายงานของอาหรับสปอร์ตได้ออกมารายงานว่าสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียอย่างอัลฮิลาลสนใจที่จะเซ็นสัญญากับจาดอน sancho ไปร่วมทัพในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมโดยสโมสรอัลฮิลาลพร้อมที่จะรับผิดชอบค่าเหนื่อยของจาดอน sancho ทั้งหมดนะครับอ่ะไปก็ดีนะครับถ้าเกิดว่าในช่วงหน้าหนาวเนี่ยรีบไปเลย sancho ก่อนที่จะหมดอนาคตไปมากกว่านี้นะครับเพราะหลายคนเนี่ยก็ออกมาเข้าข้างนะครับเข้าข้างเทนฮากนะไม่ได้เข้าข้าง sancho นะครับเพราะหลายคนนั้นมองว่ากฎที่ตั้งไว้ก็คือกฎเราอยู่ด้วยกันเราต้องอยู่ภายใต้กฎเราต้องเคารพซึ่งกันและกันนะครับไม่ใช่ว่าจะมาเอาแต่ใจอย่างนี้นะครับอ่ะก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าอนาคตของ sancho เนี่ยจะไปยังไงจะมายังไงนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของซามูเอล ลักเฮิร์ตที่ได้ออกมารายงานว่า SEG International ซึ่งเป็นตัวแทนของ eriktenhak ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับดานิเอล กอร์นะครับก็เหมือนว่าเป็นเอเย่นเดียวกันนะครับก็อยู่ด้วยกันทำงานร่วมกันจะได้ติดต่อกันสะดวกอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็เซ็นสัญญาไว้ก็ดีนะครับเพราะว่า ดานิเอล กอร์เนี่ยก็เป็นเด็กที่ เขาเรียกว่าอะไรนะมีพรสวรรค์ใช่ไหมแล้วก็อายุน้อยนะผมรู้สึกว่าเทนฮากเนี่ยจะชื่นชอบดานิเอล กอร์เป็นการส่วนตัวด้วยนะก็อาจจะนะครับนักเตะคนนี้ก็อาจจะขึ้นมาเป็นตัวจริงของทีมชุดใหญ่แมนยูก็ได้นะครับไม่ช้าก็เร็วนะเพราะว่าผลงานก็ค่อนข้างดีนะถ้าเกิดทุกคนไปติดตามในตอนที่เขาเล่นกับ U19 U20 U18 นะครับเขาเล่นดีอยู่นะดานิเอล กอร์ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ